New Say Hello 5 สำหรับชั้นป .5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน สวัสดีครับนะครับนะหลานโกวิทนะครับนะ ไปต่อครับผมหน้าที่ 23 นะครับ หนังสือ Smile 3นะครับ ลูกๆนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นป .3 นะครับนะมาเรียนก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูนะครับโรงเรียนเปิดแล้วนะครับนะก็สามารถเข้ามาดูคลิปการสอนของครูพี่นันได้นะครับ ดูย้อนหลังก็ได้นะครับนะคำสั่งว่า look จงดูนะครับ listen จงฟัง and และให้ read จงอ่านนะครับ นั่นก็คือนะครับนะมีคลิปเสียงอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ต้องฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ แล้วก็ประโยคตามประโยคข้างล่างนี้นะครับนักเรียนดูตามได้เลย
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 3. Look, listen, and read.
The seasons. There are four seasons in a year. The spring months are March, April, and May. The summer months are June, July, and August. The autumn months are September, October, and November. The winter months are December, January, and February.
The seasons นะครับแปลว่าฤดูกาลต่างๆนะครับนะเติม s นะครับ There are นะครับไม่แปลด้วยกันนะครับ แปลว่ามีครับผมตามมาด้วยคำนามพหูพจน์ที่นับได้เติม s นะครับ ก็คือคำว่า season นะครับ แปลว่าฤดูกาลนะครับ มี four มี 4 ฤดูกาล in ใน a year และ1ปีนะครับนะ a ให้แปลว่า1นะครับ ใน1ปีนั้นจะมี 4 ฤดูกาล The spring month นะครับ spring month แปลว่าเดือนที่เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับนะ spring นะครับเป็นคำนามนะครับ มานำหน้าคำว่า month ซึ่งเป็นคำนามด้วยกันคำนามตัวหน้าจะกลายเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็คือทำหน้าที่ขยายคำนามตัวหลังนะครับ ก็แปลว่าเดือนนะครับที่เป็นฤดูใบไม้ผลินั้นคือนะครับ are แปลว่าคือเดือนอะไรบ้างนะครับ ก็คือเดือนมีนาคมเมษายนและก็พฤษภาคม The summer months นะครับ เดือนที่เป็นฤดูร้อนนะครับ ผมต้องเติม s นะครับนะเพราะว่ามีหลายเดือนนะครับ R คือ June เดือนมิถุนายน July กรกฎาคม and และ August เดือนสิงหาคม The autumn months นะครับ autumn นะครับ อ่านออกเสียงเป็นสระนะครับ ดังนั้น the ต้องอ่านเป็น the นะครับนะ The autumn months นะครับ เดือนที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ R คือ September เดือนกันยายน October ตุลาคม and November พฤศจิกายน และก็ the winter months นะครับ ก็คือเดือนที่เป็นฤดูหนาว R คือ December เดือนธันวาคม January มกราคม และก็ February นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ และคำแปลทั้งหมดก็มาอยู่นี่นะครับ เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไป แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ ดังนั้นนักเรียนมาดูในรูปก็จะเห็นนะครับนะว่านะครับ March April May นะครับนะเป็นช่วงฤดูอะไรนะครับ ฤดูสปริงนะครับนะฤดูสปริงนะครับ ก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับนะนี่นะครับ พอเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะครับ เป็นฤดูร้อนนะครับผมนะมีดวงอาทิตย์อยู่ พอเดือนกันยานะครับ กันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับนี่ตามภาพใบไม้ร่วง และก็เดือนธันวาเดือนมกราเดือนกุมภานะครับ ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับนี่ไหมครับ มีหิมะตก ดูตามรูปก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผ่านนะครับนะอ้าวแล้วก็จบเลยหน้าที่ 23 โอเคครับ ไปต่อหน้าที่ 24 ต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.